สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์สุลต่าน กับร้อยดาวกระทบดวงในปี 2560 สำหรับลัคนานี้ที่จะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกุม ก่อนท่านจะฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ท่านตรวจสอบลัคนาให้ดีสักก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนาอย่างที่หลายคนเข้าใจ เช่น ฉันเกิด 14 กุมภาถึง 14 มีนา ลัคนาฉันจะต้องอยู่ราศีกุม ผมไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์นี้นะครับ หากท่านอยากทราบว่าลัคนาท่านนั้นสถิตอยู่ราศีใด มีโอกาสควรตรวจดวงชะตากับนักพยากรณ์สักครั้งหนึ่ง และสิ่งที่ท่านจะลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเวลาเกิดเวลาตกฟากนะครับ ต้องเตรียมไปด้วย เพราะเป็นสิ่งสำคัญในการผูกดวงชะตา แต่ว่านักพยากรณ์ที่ดีนะครับ จะต้องมีการสอบลัคนาราศีให้กับตัวท่านด้วย โดยการที่ลองพยากรณ์ย้อนหลังกลับไป หากพยากรณ์และถูกแสดงว่าลัคนาท่านสถิตอยู่ราศีนั้นจริงนะครับ หากไม่ใช่นะครับ บางทีหรืออาจจะพยากรณ์ผิดพลาดไปเยอะเกิน จะต้องมีการปรับลัคนาใหม่ แล้วก็จะมีความตรงและความใกล้เคียงมากขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการเทียบเคียงนะครับ หากลัคนาท่านสถิตอยู่ราศีกุมจริง ลัคนาราศีกุมนั้นเป็นราศีธาตุลม ท่านจะต้องเป็นคนทำอะไรไว เป็นคนมีปฏิภาณและไหวพริบดี ท่านมีดาวประจำตัวเป็นดาวพระราหูนั้น ตัวของท่านเองจะเป็นคนค่อนข้างโผงผางดูโฉงฉาง เป็นคนเสียงดัง นั่นเป็น character ของดาวพระราหู ในดวงชะตาของท่านนะครับ ในปี 2559 เป็นต้นมา ดวงชะตาของท่านดาวพฤหัสบดี ได้โคจรเป็นภพมรณะของชาวราศีกุม ดวงชะตาของท่านนะครับ โชคลาภมักไม่ค่อยมีมักเหนื่อย บางคนก็เจอหนี้สินหรือคดีความรุมเร้า ปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง หรืออะไรต่างๆนานาประการ สุดแท้แต่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไร บางท่านก็จะเจอปัญหาในเรื่องสุขภาพก็ได้ แต่ว่านะครับ ในดวงชะตาของท่านตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนปี 2560 เป็นต้นไปนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าภพสุภะของคนลัคนาราศีกุม วิถีชีวิตของท่านจะดีมากขึ้นรวมถึงทั้งการเงินนะครับ การงาน แล้วก็ดาวพระราหูนะครับ ได้ย้ายราศีนะครับ เข้าภพทุสถานในดวงชะตาท่านไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2560 แล้ว ดวงชะตาของท่านความหนักความเหนื่อยความเครียดนั้นจะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าอาจจะมีเครียดบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะว่าดาวพระเสาร์นั้นยังทับอยู่ที่ภพกัมมะในดวงชะตาท่าน ท่านมักจะเจองานเหนื่อยและงานที่ยาก แต่อย่างน้อยดวงชะตาก็จะดีตั้งแต่กันยายนปี 2560 ไปแล้ว เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวให้โชคให้คุณ เป็นดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลืออุปถัมภ์และความสำเร็จก้าวหน้าต่างๆ ชีวิตท่านนั้นจะดีในช่วงนั้นเยอะนะครับสำหรับเรื่องความรักนะครับของลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาคมปี 2560 หากใครที่เคยขัดแย้งกันก่อนหน้านี้นะครับและเป็นเนื้อคู่กันจริง ความรักในดวงชะตาของท่านจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีคู่ครองและหวังที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต โดยมากนะครับหากไม่อาภัพเรื่องความรักจนเกินไป ท่านมักจะเจอเนื้อคู่ไปแล้วในปี 58 ในปี 59 สำหรับใครที่ยังไม่เจอจริงๆนะครับท่านคงต้องรอไปนานพอสมควรเลย แต่ก็มีบ้างนะครับที่บางคนอาจจะได้เร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นจุดตั้งรับไม่เหมือนกันนะครับ ไงก็ตามนะครับสำหรับลัคนาราศีกุมนี้ผมคงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์สุลต่าน ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิป 12 ราศีร้อยดาวกระทบดวงในรายปีก็ดีคลิปรายเดือนก็ดีหรือแม้กระทั่งคอลัมน์ต่างๆที่ผมได้เคยเขียนไว้นะครับก็มีหลายๆท่านเข้ามาติดตามนะครับก็ผมก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับทุกๆเสียงทุกกำลังใจนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนั้นสู้ต่อไปนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคน 100% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่ก็อย่างน้อยนะครับขอให้มีหนึ่งกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว สำหรับคลิปลัคนาทั้ง 12 ราศีนี้นะครับที่ผมใช้พยากรณ์ขอให้ท่านอย่ากังวลใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงภาพรวมของคนส่วนใหญ่เท่านั้นโดยมากหากลัคนาท่านถูกราศีนะครับมักจะใกล้เคียงเป็นส่วนมากแต่ส่วนใหญ่แล้วคนมักจะใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนานะครับการที่ท่านจะใช้เดือนเกิดมาเป็นลัคนาได้เช่นคนเกิด 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมหากลัคนาจะมีสิทธิสถิตอยู่ราศีเมษนะครับท่านจะต้องเกิดอยู่ในช่วงประมาณสักตี 5ถึง7โมงเช้าอันนี้คือโดยประมาณนะครับ ลัคนาท่านมีโอกาสจะสถิตอยู่ราศีเดียวกับเดือนที่ท่านเกิดแต่ในความเป็นจริงแล้วท่านเกิดเดือนไหนลัคนาไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นเช่นท่านเกิด 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมบางทีลัคนาท่านอาจจะไปสถิตอยู่ราศีธนูก็ได้หรืออาจจะไปสถิตอยู่ราศีตุลก็ได้ ตรงนี้นะครับจะต้องเทียบจากเวลาเกิดและเวลาตกฟากเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องให้นักพยากรณ์นั้นลองสอบลัคนาให้เพื่อเทียบเคียงอีกทีว่าท่านใช่ลัคนาราศีนั้นจริงหรือไม่แต่ตรงนี้นะครับก็ท่านที่จะรู้ได้นะครับจะต้องเคยดูดวงกันมาก่อนนะครับถึงจะทราบได้แล้วก็ในชีวิตคนเรานะครับก็เป็นเรื่องธรรมดามีทุกข์บ้างมีสุขบ้างปะปนเปกันไปนะครับขอให้ท่านจะถือเอาเป็นอารมณ์บางทีดาวย้ายจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งนะครับราศีหนึ่งทุกข์พอดาวย้ายก็เปลี่ยนกันทุกข์แค่นั้นเองเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันมาแล้วมันก็ผ่านไปนะครับทุกคนเป็นธรรมดาครับจะต้องมีดาวเสาร์ดาวราหูเคยทับลัคนาแต่จะหนักจะเบานะครับขึ้นอยู่กับวาสนาดวงชะตาแต่ละคนบางทีนะครับการฟังคลิป 12 ราศีเช่นผมบอกบางราศีดีเนี่ยดาวจะให้โชคให้คุณ แต่ถ้าเกิดเราดูดวงเฉพาะของเราเจาะจงโดยเฉพาะนะครับเราจะทราบได้ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป และบางทีนะครับในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนะครับลัคนาทั้ง 12 ราศีผมอาจจะทายว่าบางราศีนั้นดีมากเลยนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรให้โชคให้คุณมาทับลัคนา หรือมาสัมพันธ์ลัคนา แต่ถ้าดาวนั้นนะครับในดวงชะตาของท่านนั้นไม่เป็นกาลกินีนะครับถือว่าให้โชคให้คุณอย่างแน่นอน บางทีดวงชะตาดาวพฤหัสกลับกลายเป็นกาลกินีนะครับแทนที่จะให้คุณกลับกลายเป็นให้โทษไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปร ฉะนั้นในการดูดวงชะตานะครับในคลิป 12 ราศีขอให้ท่านดูเป็นเพียง guideline เท่านั้น แต่ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าดวงชะตาท่านจริง ๆ แล้วเป็นอย่างไรกันแน่ อันนี้จะต้องให้นักพยากรณ์ผูกดวงชะตาของท่านมาเลยโดยเฉพาะนะครับ และในสำหรับลูกค้าบางคนนะครับที่ผูกดวงชะตาเป็นอยู่แล้วนะครับ รู้การวางลัคนาราศีอยู่แล้ว มีโอกาสได้มาดูดวงกันนะครับ บางทีผมก็วางลัคนาไม่ตรงกับท่านนะครับ หากท่านมั่นใจว่าลัคนาท่านอยู่ราศีนั้นจริงนะครับ ท่านก็ต้องเอาเหตุผลนะครับมาชนกันหรือมาคุยกัน ที่ทำให้ผมยอมรับได้ว่าลัคนาท่านนั้นอยู่ราศีนั้นจริง ๆ ผมก็จะพยากรณ์ราศีนั้น และในปี 2560 นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีลักกานะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับ มีทั้งความสุขและความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันเสมอมาสำหรับในวันนี้ผมคงต้องไปก่อนจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ